สำหรับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมา ไหว้ พระที่วัดสระเกศหรือวัดภูเขาทองนั่นเองนะครับ ข้างบนนั้นก็จะเป็นเขาเรียกบรมบรรพตนะครับ ก่อนจะขึ้นไปก็จะ กราบท้าวเวสสุวรรณปางเปิดทรัพย์ก่อนนะครับองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ก่อนจะก่อนจะขึ้นไปที่ภูเขาทองนะครับ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปปางยืนนะครับ พระพุทธรูปบาบิยันนั่นเองนะครับ ก่อนจะเข้าไปก็จะผ่านถ้ำจำลองนะครับ ผ่านตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเจอพระพุทธรูปจำลอง พระพุทธรูปบาบิยันนะครับ เขาเขียนไว้ในถ้ำนะครับ พอผ่านตรงนี้ไปเสร็จก็จะเจอ น้ำตกก่อน ก็จะมี ป้ายขึ้นพระบรมบรรพตนะครับ ภูเขาทองนั่นเองนะครับ ข้างบนสุด ตรงนั้นนะครับ จะเป็น เขาเรียกว่า หมุดหมุดประเทศ จะจะเป็นหมุดประเทศก็คือตรงกลางตรงยอดภูเขาเลยนะครับ ยอดภูเขาทอง
ต้องรู้จักประมาณต้องรู้จักพอเหมาะพอดีเหมือนกัน
จะเป็น หมุดประเทศเป็นสะดือเมืองนั่นเอง เป็นเป็นศูนย์กลางของประเทศเราครับ
การทำงานของคนบางคน
ใครมีโอกาสก็ ควรมา
มีความเข้าใจ
มาเห็นมาเจอมาพบได้นะครับ
ว่า เท่าไร
ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นของใหญ่ๆนะครับ ใครที่มาไหว้ กราบไหว้พระบรมพระบรมสารีริกธาตุที่ วัดสระเกศภูเขาทองก็ ขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ ขึ้นไปกราบ มีพระธาตุอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ ภูเขาทองนี้สร้างตั้งแต่สมัย รัชกาลที่สามนะครับ แต่แล้วเสร็จ แล้วเสร็จจนถึงรัชกาลที่ห้าถึงจะแล้วเสร็จ แล้วก็ทำการสมโภชฉลองนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนเอาท่อนซุง เอาท่อนไม้มาเรียงกัน เพื่อจะทำเป็นภูเขาทอง แต่ว่า มันรับน้ำหนักไม่ไหวก็ถล่มลงมา แต่ว่า ก็ ปฏิสังขรณ์บูรณะขึ้นมาเรื่อยๆครับ จนถึงรัชกาลที่ห้าถึงแล้วเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูสะดือเมืองหมุดประเทศครับ ใครที่อยากขายที่ดินนะครับ อยากขายที่ดินอยากมีบ้านอยู่บ้านอาศัยก็มาขอพรตรงนี้ มีที่เป็นของตัวเองนะครับ เนี่ยตรงนี้คือหมุดประเทศนะครับ หมุดประเทศตรงนี้เลย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ กึ่งกลางประเทศคือสะดือเมืองนะครับ นี่ตรงนี้เลย หมุดโฉนดที่ดิน เขาก็จะเอาเงิน ยี่สิบเอ็ด บาท มาโยนตรงนี้อธิษฐานแล้วก็โยน โยนใส่ตรงหมุดประเทศนะครับ เพื่อจะขอซื้อที่ดินจากพระแม่ธรณีนะครับ หมุดสะดือเมืองนะครับ
คือแร้งวัดสระเกศนะ
ตรงนี้ก็จะเป็น แรงวัดสระเกศนะครับ ที่เขาล่ำลือกันแต่ก่อน เขาเรียกว่า หาลงก็จะมี แร้งมาจิกกิน เพราะว่าเผาศพไม่ทันนะครับ เพราะแร้งก็จะกินศพ ตรงนี้นะครับ เขาทำจำลองขึ้นมานะครับ